สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องการที่เราเปิดโหมดมืออาชีพ ของ Facebook ในการทำคลิปรีวครับ เมื่อเราเปิดโหมด มืออาชีพแล้วนะครับ เราอย่าเผลอไปกดปิดโหมดมืออาชีพเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้น ข้อมูลทุกอย่าง ประวัติทุกอย่างที่เราทำมาจะสูญหายไปเปล่าๆนะครับ จะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เลย อันนี้อันนี้ผมรู้มาจากพี่ๆน้องๆที่เขาเตือนมานะครับ เพราะว่าผม ไปปรึกษาเขาว่าผมจะปิดโหมดมืออาชีพสักวันสองวัน แล้วไปเปิดใหม่ เพื่อนๆพี่ๆเขาก็ทักมาอย่างไวนะครับ แล้วก็ห้ามผมเด็ดขาดเลยว่า ทำมาขนาดนี้แล้วจะไปปิดโหมดมืออาชีพเพื่ออะไร ถ้าปิดเสร็จ มันจะไปเซตค่า เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ สิ่งที่เราเคยได้มันก็จะหายไปหมดเลย เราจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ เหมือนเราเปิดโหมดมืออาชีพใหม่ๆแรกๆเลยครับ นั่นก็คืออยากจะมาบอกแจ้งข่าวเพื่อนๆพี่น้องว่า อย่าทำเด็ดขาดนะครับ ในการปิดโหมดมืออาชีพ ในเมื่อเราเปิดโหมดมืออาชีพเรียบร้อยแล้ว และจำนวนนาทีเราก็วิ่งไป เกือบ กลางทางจนจะใกล้แตะปลายทางแล้ว อย่าไปเผลอปิดโหมดมืออาชีพเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะกรณีใดทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะแตะไปโดนเอง หรือเราตั้งใจที่จะไปปิดโหมดมืออาชีพ เพราะถ้าเราไป ปิดแล้วเรามาเปิดใหม่เนี่ย ข้อมูลทุกอย่าง ค่าทุกอย่างที่เราได้สร้างมา ในการทำคลิปเรียว มันจะหายไปหมดเลยครับ หายไปในพริบตา ผมก็ไม่ทราบว่าข้อมูลที่ผมนำมาเล่ามาแจ้งนี้ เป็นจริง แท้แน่นอนประการใด ก็ขอให้เพื่อนๆฟังและใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าผมก็ ฟังมาจากคนที่เขา ทำคลิปเรียวมาก่อน แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องดังกล่าว ผมก็เลยนำมาเล่าแจ้งให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่าก็ขออภัยเพื่อนๆณที่นี้นะครับ ผมสวัสดีครับ